เฝ้าตามหา
ฉันใจเธอ
อย่าแค่ friendly
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา
The Moment Chill ค่ะ
Reaction
ลัดรักปัดขวาของเวอร์ไดใครคะเจน
หยิ่นวอร์จ้า ตึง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 
ไปฟังกันเลยว่าในวิดีโอนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปเลยนะคะคุณเจน
ไป เลยค่ะ JOOXSwipeRightxYinWar
น่าจะเต้นได้เพราะว่าเราฟังมาแต่ไม่เคยดู MV
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหน
ไป
ใช่คนนี้หรือเปล่า
เขินอ่ะ
ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป
พี่บอกคนเป็นไง
เนื้อคู่ที่ตามหา
น่ารักอ่ะ
ฉันว่าเธอน่ะใช่
ใช่จ้า
เปิดใจเธอให้กันสักนิดได้ไหม
โอ้ยน่ารักอ่
เนื้อคู่
เนื้อคู่ของ
ะ
ของฉันใช่เธอหรือเปล่า
ฉันใจเธอหรือเปล่า
ใช่
What I like อยากให้รู้ you're just my type
เกลียด อ่ะ
โอ้ย
คือเป็นฉันคนที่หัวใจของเธอต้องการ
พ่อ
Baby that's what I like
ยอมแล้วครับ
อยากให้รู้ you're just my type คือเป็นเธอคนที่หัวใจฉันเฝ้าตามหา
ไอหมาเอ้ย ไอหมา
Hey to super like เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันไหมขยับอีกนิดมาเป็นแฟนกันไหม
เฮ้ยเขินอ่ะ
น่ารักว่ะ
อยากจะลองเป็น your super wife ไม่แปลกเลยที่ฉันนั้น super like ให้แต่เธอพนันได้เลยต่างคนต่างรู้
เขินอ่ะโอ๊ย
ว่าเราใช่เลยไม่เชื่อลองดู เมื่อไรที่เธอนั้นพร้อมจะนานแค่ไหนก็รอ
เอ้ย
ไม่เป็นไรตอบช้าแต่ช่วยตอบกันอย่าปล่อยให้ฉัน น่ารักอย่างเนี้ยคงต้องปัดขวาลองแชทสักนิดแล้วคอยโทรหาอาจเป็นเธอที่โชคชะตาพาให้เจอ
เขินว่ะ เราถ้วยหมดแล้วนะ
คนที่ฉันตามหา
เอ้ยเอ้ยเขาจะมาเจอกันไหมจ๊ะ
อาจอยู่ตรงนี้แหละนะ
ต้องเต้นคู่กันปะ
จะห่างจะไกลเธออยู่ที่ไหนก็ต้องได้เจอ
ยังไม่เคยดูนะ
เนื้อคู่ฉันอยู่ไหน ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่แหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป
ใช่แม่ยกให้เลยลูกอะไรอย่างเงี้ย โยก
เนื้อคู่ที่ตามหา
ไป
ฉันว่าเธอน่ะใช่
น่ารักเนาะ
มึงกูอยากเป็นคนนั้นที่คู่กับยีนอ่ะ
เปิดใจเธอให้กันสักนิดได้ไหม
มึงกูว่า
ทำไม
เนื้อคู่ของฉันใช่เธอหรือเปล่า That's what I like อยากให้รู้ you're just my type คือเป็น
เขาทำโปรเจกต์นี้จนเราไม่รู้ว่า แบบ เราน่าจะไม่ทันแหละเจน
เห็นอยู่เว้ยแต่ไม่ได้ทำ
ฉันคนที่หัวใจ
จริงเหรอ
เศร้าอ่ะ ลูกกูอยากเป็นคนแบบนี้
เขินอ่ะ
Baby that's what I like
เอ้ ยเขายังมีอยู่ไหมวะกู
อยากให้รู้ you're just my type คือเป็นเธอคนที่หัวใจ
ลืมแล้ว
ใจ
ฉันเฝ้าตามหา
ตาม ฉันใจเธอ
อย่าแค่ friendly มาเป็นแฟนพี่ดีกว่า อยากให้เธอลองปัดขวาอยากจะศึกษาเรื่องเธอและฉัน โปรดเถอะนะอยากชวนเธอมารักกัน ได้คุยกันไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ น่ารักอย่างเนี้ยคงต้องปัดขวาลองแชทสักนิดแล้วคอยโทรหาอาจเป็นเธอที่โชคชะตาพาให้เจอ คนที่ฉันตามหาอาจอยู่ตรงนี้แหละนะจะห่างจะไกลจะอยู่ที่ใดก็ต้องได้เจอ เนื้อคู่ฉันอยู่ไหน ใช่คนนี้หรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ย
ถ้าเป็นเธอฉันคงจะไม่ต้องเหงาคนเดียวต่อไป
ใครคัดเลือกคู่เนี้ยดีจังเลยอ่ะ
เนื้อคู่ที่ตามหา
ไป
ฉันว่าเธอน่ะใช่
นั่นใช่
เปิดใจเธอให้กันสักนิดได้ไหม
เฮ้ยมีลูกข้างหลังด้วย
เนื้อคู่ของฉันใช่เธอหรือเปล่า That's what I like อยากให้รู้ you are just my type เพื่อเป็นฉันคนที่หัวใจของเธอต้องการ
ต้องการอยู่แล้ว
Baby that's what I like อยากให้รู้ you're just my type เพื่อเป็นเธอคนที่หัวใจฉันเฝ้าตามหา ฉันใช่เธอหรือเปล่า
จ้าใช่หรือเปล่าจ้า
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ดู
คน
MV รักปัดขวาใช่ซึ่งเป็นการ
ปัดขวา
cover นะจ๊ะของหยิ่นวอร์ให้กับจู
ว่า ใช
คาราโอ่เกะเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบอุ้ยมันน่ารักอ่ะมันน่าเอ็นดูไปหมดเลยโดยเฉพาะ
นะใช่ ใคร จูบใครเป็นคนเลือกคู่นี้คือดีที่สุด
ใช่เลือกคู่นี้มาร้องเพลงนี้คู่กันโอ้โหคือแบบสุดยอดใช่
เออ ตอนแรกคิดตอนแรกเคยเห็นแบบเปิดจูบแล้วเคยเห็นผ่านๆกันตอนแรกนึกว่าเขามาโปรโมทหรือว่ามาทำเพลงใหม่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คิดว่าเขามา cover เพลงนี้คืออ่านไม่ละเอียดรีบไปฟังเพลงอื่น เกลียดมากแล้วก็คือเพิ่งมาเจอ MV แล้วกูก็แบบคือดีจังเลยอ่ะสวยสวยน่ารักฉันว่าอบอุ่นน่ารักดีอบอุ่น
ใช่ ใช่ค่ะน่ารักมากโดยเฉพาะคู่นี้แบบว่าเวลาร้องอะไรเงี้ยแล้วพี่วอก็จะแบบใช่คนนี้หรือเปล่าที่เป็นทั้งคู่เราก็จะบอกว่าใช่
อ่ะ <laughs> ใช่ชี้ที่ทางอื่นไม่ได้นะชี้ทางอื่นไม่ได้
เออชื่ออื่นไม่ได้ก็มีอยู่คนเดียวยืนข้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่ชี้ทางอื่นไง
อ๋อไม่ได้ไงเพราะเขาคู่กันนะจ๊ะ
เอาไม่ได้ โอเคก็ใครอยากดู MV เพลงนี้เต็มๆนะคะก็เข้า Official ของ JOOX นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของ
เนี่ย
YouTube ไว้ข้างล่างนะคะไปติดตาม MV เพลงนี้ได้จ้าแล้ว
ถ้าเกิดใครนะคะมีอะไรที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะคะเกี่ยวกับ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเลยนะจ๊ะทุกคนเราก็จะตามอ่านกันอยู่จ้า
จ้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับการ reaction ของพวกเรานะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย